บ้างครับความรู้สึกหน่อยครับ
ก็อลิสรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสอลิสมาร่วมงานนี้ด้วยค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืมอย่างเราก็ชื่นชอบเพลงในแบบย้อนกรุงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวอลิสก็ได้ฟังเพลงลูกกรุงแล้วก็เพลงสุนทรภรณ์ตั้งแต่เด็กแล้วนะคะอลิสก็ได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆนะคะก็เป็นเพลงที่มีความหมายกับอลิสมากๆเลยค่ะ
เมื่อเมื่อกี้เพลงอะไรนะที่ร้องนะ
เพลงอะไรที่เราร้องไป
ตะกี้เพลงดาวพระศุกร์ค่ะ เป็นเพลงที่ใช่ค่ะเป็นเพลงจากละครค่ะอลิสก็เป็นเพลงที่ซ้อมนานค่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่อลิสรู้สึกว่าต้องแกะความหมายเป็นความหมายของแม่ที่แบบว่าเอ่อพลัดพรากจากลูกไปตอนเด็กๆค่ะอลิสก็เลยต้องแกะความหมายว่าแม่เขาจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ได้ เหมือนเราร้องแล้วเราถ่ายทอดไป
ใช่ค่ะก็อินไปกับเพลงด้วยค่ะ
ฟังได้เลยเนาะ
แล้วแล้วละคร กับกับร้องเพลงอ่ะตอนนี้คือชอบชอบ
อันไหน อันไหนมากกว่ากัน
เออชอบทั้งคู่เลยค่ะอลิสรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับอลิสทั้งคู่เลยค่ะด้วยส่วนตัวอลิสก็อาจจะร้องเพลงมากกว่าแต่ว่าก็ชอบแสดงละครด้วยเหมือนกันค่ะ
อย่างเพลงตอนนี้จะมีซิงเกิลหรืออะไรเป็นของตัวเองไหมอลิส
เอ่อตอนนี้จะมีเป็นงานร้องเพลงตามคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อแต่ว่าละครก็คือมีตอนนี้มีอยู่
ละครก็เอ่อกำลังรอเรื่องใหม่เลยค่ะ
ก็คือเราทำคุยกับทางช่อง
ใช่ ค่ะ
เออคนละเรื่องนะคนละเรื่องเลย
เอ่อคอลอสเซียมใช่ค่ะทาง
ก็ที่เราแบบต้องการอยากจะเล่นเป็นบทแนวไหนประมาณไหนอะไรยังไงครับ
เอ่อจริงๆอลิสก็เป็นคนที่ค่อนข้างซนนิดนึงค่ะก็เลยชอบแนวแบบว่าบูบูหรือว่าแนวแบบว่า แนวกากันด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าสนุกดีค่ะเวลาเล่นค่ะ
เออที่ที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเจอบูใช่ไหมเพลง
จะเจอบู
ใช่ค่ะเจอบูค่ะ
เออ
ไม่เคยเจอยูริยังใช่ไหม
ยังไม่เคยเจอค่ะ
ยูริ เออสนใจอะไรอย่างนี้ในลูกทางช่องเขาก็มีนะตอนนี้ยูริ
อ๋ออลิสก็ได้หมดเลยค่ะรู้สึกว่าต้องขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอลิสมากกว่าค่ะ
ที่จริงเราชื่นชอบงานแสดงมันมันแบบว่าทำให้เราได้พัฒนาตัวเองหรือแสดงความสามารถอะไรยังไงบ้างไหม
ใช่ ก็รู้สึกว่าการแสดงเป็นอะไรที่ทำให้อลิสพัฒนาได้ในหลายๆด้านเลยค่ะก็ทั้งความเข้าใจแล้วก็อลิสก็สามารถไปปรับใช้กับการร้องเพลงได้ด้วยค่ะ
ตั้งเป้าหรือว่า plan ไว้ในวงการบันเทิงเกี่ยวกับงานแสดงยังไงบ้างครับ
ก็อลิสก็อยากแสดงละครไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเอ่ออลิสมีความสุขเวลาที่ได้แสดงละครด้วยค่ะ
มีไอดอลอะไรอย่างนี้ไหมในเรื่องการแสดงของเราครับ
ในเรื่องการแสดงก็มีหลายคนมากเลยค่ะ
ชื่นชอบใคร เช่น
บอกว่าพี่เอ่อยาย่าพี่ใหม่ดาวิกาพี่แพนเค้กค่ะประมาณนี้ค่ะ
แต่นอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องเรียนตอนนี้ก็คือเป็นน้องใหม่เลยเฟชชี่เลยเรียนอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ เอ่อตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเอ่อเฟรชชี่ปีหนึ่งค่ะกำลังรอเปิดเทอมเลยค่ะ
คณะอะไรยังไงครับ
คณะอะไร
คณะอะไร
คณะศิลปกรรมค่ะ
อ๋อก็เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ เอ่อของอลิสเป็นดุริยางคศิลป์ตะวันตกก็ร้องเพลงค่ะ <laughs> ใช่
สาขา อ๋อ ซึ่งเราก็ชื่นชอบในแนวทางโลก่
ใช ค่ะ
ทีนี้มันจะแบ่งเวลาไงครับกับการเรียนกับการทำงานในวงการบันเทิงที่เราแบบจะมีเรื่องการแสดงเข้ามาด้วย
ค่ะ เอ่ออลิสก็เป็นคนที่ชอบแบ่งเวลาแบบว่าเอ่อเขียนตารางงานไว้อยู่แล้วค่ะแบบว่าถ้าสมมติว่าเรียนก็คืออลิสก็จะเรียนช่วงเช้าเสร็จแล้วก็กลับมาทบทวนหรือว่าถ้ามีงานอลิสก็จะมางานก่อนแล้วก็กลับไปทบทวนต่อค่ะ
เอ๊ะในในแต่ละเดือนมีคอนเสิร์ตเยอะไหมครับ
ใช่ เยอะอยู่ค่ะ ใช่ค่ะมีเรื่อยๆเลยค่ะ
แบ่งเวลาได้ใช่ไหมลูกไม่ชนไม่ทำให้งานการเรียนเสีย
เอ่อคือถ้าเราแบบว่าจัดตารางมันก็จะไม่ชนเลยค่ะใช่
เออ ไอ้นี้เราปีหนึ่งเราเข้าไปเรียนค่อนข้างหนักเราลงไปเยอะไหมครับวิชาที่เรียน่
เอ อวิชาเรียนก็เยอะอยู่ค่ะเป็นด้านพวกทฤษฎีดนตรีประมาณนี้ค่ะ
เออ อ๋อ
เพราะเรามีวิธีการดูแลเสียงยังไงบ้างเพราะเราต้องใช้เสียงตลอดเวลาร้องร้อง
เออเราต้อง
เอ่อ
เพลง
คืออลิสชอบดื่มชาค่ะเป็นแบบว่าสดีแบบพอดีอลิสก็อินกับจีนอยู่ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อดื่มชาจีนตามอะไรเงี้ยค่ะใช่แบบพอมันก็ช่วยเรื่องเสียงด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าน้ำอุ่นอะไรเงี้ยค่ะใช่
แล้วแล้วแล้วชายี่ห้ออะไรคะ
โอ้โหเออหลายยี่ห้อเลยค่ะ
เออ
อันนี้เป็นเทคนิคเราด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นด้วยเราเรา
เป็นเทคนิคของเราเองทำให้เรา
ใช่
มาหาสนใจดื่มชาอย่างนี้หรอ
เจ็บ
ใช่ค่ะจริงๆก็เพราะว่าอลิสไปจีนมาแล้วก็รู้สึกสนใจแบบเวลาที่ดื่มชามันเห็นเขาบอกว่าช่วยลดเรื่องไขมันด้วยไหมคะ
เออ
ใช่ใช่แบบช่วยหลายเรื่องเลยเรื่องผิวอะไรเงี้ยค่ะใช่อร่อยด้วยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
คือพอเราเหมือนเข้าวงการแต่อายุยังน้อยมันยังไงบ้างเลยเรา
ก็ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆค่ะใช่แล้วก็ได้ประสบการณ์การทำงานที่เยอะกว่าใช่ค่ะของเขา
อืม
<laughs> ใช
กดดันอะไรในรูปบางทีตอนนี้เหมือนกับการแข่งขันมันอาจจะสูงเนาะเด็กเรียนใหม่หน้าใหม่อะไรมันเยอะมากเลย
่ อ๋อ คือปกติอลิสก็เออเป็นคนที่แข่งกับใจตัวเองมากกว่าค่ะก็เลยว่ามีกดดันบางงานที่แบบเป็นงานที่ใหญ่ๆอลิสก็ตื่นเต้นบ้างค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วล่าสุดกับคอนเสิร์ตแฟนๆก็ไปซ้อมมาแล้วด้วย
ตอบแล้วด้วยคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะไปซ้อมมาแล้วค่ะก็วันที่เก้าสิงหานี้ค่ะก็ไปเจอกันได้นะคะ
เออ
แล้วแล้วที่แต่ละเดือนคอนเสิร์ตมีเยอะในส่วนใหญ่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ในกรุงเทพค่ะใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตไปซ้อมมาแล้วเป็นไงบ้างครับเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ก็อุ๊ยอลิสรู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้แบบว่าเจอพี่ๆศิลปินเบอร์ใหญ่ของประเทศไทยค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะ
เราร้องกี่เพลงอะไรไงลูก มีเพลงที่มีส่วนไหนว่า
โอ้ก็มีร้องเพลงสองเพลงค่ะใช่ค่ะ
สองเพลง อ๋อ
แล้วเห็นว่าเราต้องเปลี่ยนจากเสียงสูงมาแบบเสียงต่ำเลย
มาแบบต่ำด้วย
ใช่ค่ะก็มีเปลี่ยนแนวด้วยค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้รอฟังค่ะก็ไม่เคยร้องเพลงแนวนี้มาก่อนด้วยค่ะมีเพลงนี้ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนโกลเด้นซองอ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันหรือได้ร่วมงานกันบ้าง
เอ่อ ตอนนี้ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ต The Golden Song ด้วยนะคะเห็นว่าบัตรหมดแล้วค่ะก็หลายๆท่านก็น่าจะได้ไปดูก็ไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะค่ะ
วันไหนอะไรยังไงครับจัดขึ้นที่ไหนเอ่ย
เอ่อจัดที่รัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะวันที่วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณค่ะสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะใช่
วันที่ อ๋อ อืม
เดือนอะไร
เดือนนะ
เอ่อเดือนสิงหาค่ะเออ
เออ
เดือนเดือนกันยาค่ะกันยา
กันยา อ๋อกันยายน
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ไปติดตามกันได้เนาะ
ติดตามกันได้ค่ะ
อ่าสุดท้ายอยากให้น้องอลิศฝากแบบช่องทางการติดตามแล้วก็ฝากผลงานกับ
ค่ะก็สามารถติดตามอลิสได้ที่ ไอ จี นะคะอลิศ ธนัชศลักษณ์นะคะ A L I C E T H A N U T S A L U K K ค่ะแล้วก็ YouTube Alice Official นะคะแล้วก็เอ่อ Facebook เป็นอลิศ ธนัชศลักษณ์ภาษาไทยนะคะก็ฝากติดตามอลิสด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทางอินเสิร์ตถ่ายรูปเนาะ
เออ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนที่ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู นี่ก็สั่ง
ภาพนิ่งกล้องนี้นะคะภาพนี้นะหนึ่ง ขอบคุณค่ะ